เรื่องราวของเสือสมิงเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของพรานพ่อลูกที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านหินดานริมป่าติดแม่น้ำเมย โดยพรานผู้เป็นพ่อนั้นอายุอานามก็ป่าเข้าไปหกสิบกว่าแล้ว แต่เพราะความที่รักในการเดินป่าล่าสัตว์มาก ก็เลยต้องใช้เวลาส่วนมากที่เหลือเข้าป่าไปล่าสัตว์กับลูกชายเพียงคนเดียวเสมอ ส่วนเมียแกนั้นได้ตายไปสิบกว่าปีแล้ว การเจ็บไข้ได้ป่วยและขาดการรักษาด้วยหยูกยาสมุนไพรและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยที่ยังไม่ครอบคลุมมากนักในสมัยนั้น พรานยงก็เลยต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงสองคนพ่อลูก และสอนสั่งให้ลูกชายมีอาชีพเป็นพรานอย่างเต็มตัวเหมือนอย่างตน ซึ่งเป็นพ่อเพราะไม่มีทรัพย์สินและนาให้ทำ หรือเป็นมรดก ซึ่งทิดยอดก็ได้เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วในทุกๆด้าน หรือแม้กระทั่งเรียนรู้พฤติกรรมของสัตว์ที่จะล่าไม่ว่าจะดูร่องรอยตามต้นไม้ หรือไม่ก็รอยเท้ารวมถึงแหล่งที่สัตว์นั้นๆควรจะกินหรือหากินอยู่แถบไหน ช่วงหลังๆมาก็จะเข้าป่าไปล่าสัตว์เพียงลำพังบ้าง เพราะพรานยงผู้เป็นพ่อเริ่มจะมีอายุมากขึ้น จึงอยากจะให้พ่อได้พักผ่อนอยู่บ้านซะมากกว่า แต่ใจจริงพรานยงนั้นไม่อยากจะปล่อยให้ลูกชายเข้าป่าไปเพียงลำพังมากนัก เพราะถึงแม้จะเรียนรู้ทุกอย่างไปจากพ่อหมดแล้วแต่ก็ยังคงห่วงถึงความปลอดภัยของลูกเป็นธรรมดา และด้วยความที่เหลือกันเพียงสองคนพ่อลูก จึงต้องตามไปเป็นเพื่อนลูกชายเท่าที่จะไปไหว แต่เหตุการณ์ที่ทำให้พรานยงนั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปล่าสัตว์กับลูกชายได้อีก เกิดขึ้นจากค่ำคืนที่พากันไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่า ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นเหมือนอย่างปกติของทั้งสองพ่อลูก แต่ในการนั่งห้างในครั้งนั้นทำให้พรานยงต้องเสียขาไปข้างหนึ่งทิดยอดเลยไม่ได้พาพ่อไปล่าสัตว์ในป่าอีก ในค่ำคืนนั้นเป็นค่ำคืนที่ทั้งสองพ่อลูกรู้สึกว่าผิดปกติตั้งแต่เข้าไปถึง ในช่วงบ่ายๆก็รับรู้ได้ แต่ไม่สามารถที่จะเลือกหรือหลีกหนีไปได้ให้พ้นจากป่าบริเวณแห่งนั้นได้ทัน จึงได้ตัดสินใจพากันมัดห้างอยู่ในป่าแถบนั้นเอง เพราะหากเดินต่อหรือแม้จะล่าถอยกลับก็คงจะไม่ทัน คงจะค่ำกลางทางซะก่อน ป่าแถบนั้นก็เคยผ่านเข้าไปมาแล้วหลายครั้ง แต่ไม่เคยรู้สึกเหมือนอย่างที่ได้รับรู้ในวันนี้ รอบๆตัวนั้นเงียบกริบแม้แต่เสียงแมลงสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ไม่แผ่วผ่านมาให้เห็น หรือกู่ร้องส่งเสียงใดๆอย่างที่เคยเป็น เป็นสัญญาณให้รับรู้ว่าต้องมีอันตรายอะไรอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันเป็นอะไรแน่ ไอ้เรื่องผีสางนางไม้นั้นทั้งสองพ่อลูกไม่เคยที่จะกลัวแต่ตั้งแต่ใช้ชีวิตการเป็นพรานเข้าป่าล่าสัตว์ก็ยังไม่เคยเจอเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่กับสัตว์ดุร้ายก็มีบ้างที่รู้สึกว่าอย่าได้พบเจอเลยจะดีที่สุดหากว่ามันโผล่ออกมาให้เห็นก่อนก็จะพอที่จะจัดการได้แต่หากว่าถูกดักซุ่มอยู่กลางทางก็จะหมดสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวได้ไม่ว่าจะเป็นพรานที่เก่งกาจแค่ไหนก็จะต้องมีพลาดค่ำคืนนั้นสองพ่อลูกก็คิดเหมือนกันถ้าหากเป็นสัตว์ร้ายก็ขอให้โผล่ออกมาตอนอยู่บนนั่งห้างนั้นจะได้จัดการซะก่อนอย่าได้เจอเจอตอนที่เดินเท้าไปหาล่าสัตว์ป่าเลยทั้งสองนั่งมองสำรวจกันไปทั่วป่าที่พอจะมองเห็นได้จากแสงจันทร์ก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีสัตว์ใดๆโผล่มาให้เห็น แอบคิดในใจอยู่เหมือนกันว่าความเงียบอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดก็เป็นได้อาจจะเกิดจากเหตุการณ์ของธรรมชาติบางอย่างเพราะว่าทั้งสองพ่อลูกนั้นต่างก็มองเห็นเหมือนกับว่าร่างของชายที่เดินขากระเพกกระเพกอยู่ไกลๆคล้ายกับว่าจะเป็นพรานล่าสัตว์เช่นเดียวกันเพราะเห็นว่ามีปืนและย่ามที่สะพายอยู่ด้วยแต่ก็คิดในใจว่าช่างเป็นพรานที่กล้าหาญมากนี่ก็เกือบจะเที่ยงคืนยังไม่ยอมไปหาที่หลบหรือที่พักเหมือนกับพรานทั่วไป ที่มักจะปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่บนต้นไม้เพื่อความปลอดภัยเสียมากกว่าและที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือขาที่เดินกระเพกกระเพกนั้นอาจจะทำให้ตัวเองต้องมีอันตรายมากเข้าไปอีกจู่ๆแสงไฟจากมวลยาฉุนของพรานยงก็ทำให้พรานขาเป๋นั้นหันควับขึ้นมามองทันทีเลยเห็นว่ามีพรานสองพ่อลูกนั้นอยู่บนนั่งห้างแทนที่จะเข้ามาทักทายพรานขาเป๋กับรีบเดินหนีไปอย่างรวดเร็วเมื่อไม่อยากจะทักทายสองพ่อลูกก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกเรื่องป่าที่เงียบผิดปกติก็เลยคิดว่าคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เป็นอย่างที่พรานสองพ่อลูกคิดจนฟ้าสางก็ไม่มีอะไรโผล่ออกมาให้เห็น พรานทั้งสองก็เลยรีบปีนลงจากนั่งห้างแล้วก็รีบเดินเท้าเข้าไปหาล่าสัตว์อย่างปกติจุดหมายก็เป็นป่าที่เข้าไปเป็นประจำระหว่างทางที่ทั้งสองพ่อลูกนั้นเดินไป ผืนป่าก็ยังเงียบสนิทเหมือนอย่างเช่นเดิมไม่มีสัตว์แม้แต่ตัวเดียวออกมาให้เห็น ทิดยอดบอกกับพ่อว่าดูท่าจะไม่ค่อยดีนักเพราะดูแปลกกว่าทุกครั้งที่เข้ามา อย่างน้อยก็ต้องได้ยินเสียงวิ่งเสียงร้องของสัตว์บ้างไม่มากก็น้อยแต่ตอนนี้คล้ายกับว่ามันมีอะไรสักอย่างไปก่อนหน้าที่พรานสองพ่อลูกจะมาถึง ได้พูดคุยกันไม่ทันจะขาดคำทางที่ลาดชันขึ้นระหว่างทางที่เดินนั้นก็ทำเอาพรานยงผู้เป็นพ่อลื่นไถลหน้าค่อมลงไปด้านล่างและยังไม่ทันที่จะหยุดลื่นไถลก็ทำให้ทิดยอดนั้นต้องลองลั่นเพราะจู่ๆก็ไม่รู้ว่าเสือนั้นโผล่มาจากไหน มันกระโจนเข้าหาพรานยงที่ลื่นไถลอยู่แต่ขาที่เป๋ของมันทำให้มันทรงตัวไม่ค่อยดีมากนักแทนที่จะขย้ำลำคอของพรานยงแต่มันกลับงับพลาดไปโดนขาพอกัดได้ก็สะบัดกระชากพรานยงนั้นร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดคมเขี้ยวของเสือสมิงขาเป๋นั้นกระชากเนื้อและเอ็นด้านหลังหัวเข่าจนขาดสะบั้น แม้ว่าจะกัดไม่ได้เต็มปากมากนักแต่ก็มีบาดแผลฉกรรจ์ทิดยอดที่ตกใจพอได้สติก็ยิงทันทีปัง กระสุนพุ่งเข้ากลางลำตัวของเสือสมิงขาเป๋นั่นถึงกับเซถลาออกไปไกลจนพ้นร่างของพรานยงทำให้พรานยงนั้นรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดทิดยอดจะยิงซ้ำแต่ว่าเสือสมิงขาเป๋นั้นรีบกระโจนหนีไปอย่างรวดเร็วทิดยอดจึงได้รีบลงไปช่วยพ่อหลังจากที่ทำแผลเบื้องต้นเสร็จก็รีบพาพ่อกลับขึ้นมาที่ทางเดินเช่นเดิมจะได้พากลับบ้านรักษาตัวระหว่างทางที่ประคองร่างของพ่อกลับพบเข้ากับพรานขาเป๋ที่เห็นเมื่อคืนเดินมองอยู่ห่างๆแต่ไม่ได้เข้ามาใกล้ แต่ว่าแปลกที่ลำตัวนั้นแดงฉานไปด้วยเลือดสดๆทำให้ทิดยอดคิดไม่ได้ว่าตะพานขาเป๋กับเสือสมิงนั้นมีอะไรแปลกๆเหมือนกัน พรานยงนั้นแกเคยได้ยินเรื่องของเสือสมิงมาบ้างก็เลยไม่ได้บอกกับทิดยอดว่าตะพรานขาเป๋ที่เห็นนั่นอาจจะเป็นตัวเดียวกันกับเสือหากว่าเข้ามาใกล้ก็จะให้ยิงทันทีเพราะเห็นว่าแปลกๆตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทิดยอดสังเกตเห็นใบหน้ากับแววตาของพรานขาเป๋แสดงอาการโกรธเกรี้ยวจ้องมองสองพ่อลูกไม่ละสายตาแต่คงจะเพราะฤทธิ์ของกระสุนปืนจึงไม่กล้าจะเข้ามาใกล้ และอาการบาดเจ็บที่ถูกกระสุนปืนไปก่อนหน้าพรานยงแกบอกให้ทิดยอดนั้นปล่อยตัวเองไว้ที่นั่นแล้วก็วิ่งไล่เสือสมิงนั่นซะเพราะว่ามันบาดเจ็บแถมขาเป๋คงจะไม่รวดเร็วเหมือนเดิมพรานยงเองแกก็มีปืนไว้ป้องกันตัวอยู่แล้วหลังพูดเสร็จและจับพ่อนั่งลงทิดยอดก็จับปืนลุกพรวดพราดวิ่งเข้าไปหาพรานขาเป๋นั้นอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันระวังตัวว่าจะมีใครกล้าเข้ามาใกล้ กระสุนนัดแรกก็ระเบิดเปรี้ยงเข้าเต็มหน้าอกของพรานขาเป๋ถึงกับล้มทั้งยืนแต่ก็ลุกพรวดพราดกระโจนเข้าใส่ระยะไกล แต่ร่างที่กลายเป็นเสือสมิงอีกครั้งนั้นมีอาการบาดเจ็บทำให้พลาดจากทิดยอดที่หลบได้ทันแต่ก็พุ่งกระโจนเข้าไปหาพรานยงแทนระยะเพียงแค่ห้าเมตรก่อนจะถึงตัวพรานยงนั้นระวังตัวอยู่ก่อนแล้วแล้วก็สับไกปืนทันทีปัง กระสุนพุ่งสวนร่างของเสือสมิงนั่นเข้าเต็มลำคอกระเด็นหงายหลังลงพื้นดินดิ้นพล่านเลือดสดๆทะลักออกจากลำคอผุดๆมากกว่าลูกกระสุนสองลูกที่ยิงโดนไปก่อนหน้านั้น สิ้นฤทธิ์สิ้นลายขาดใจตายอยู่ตรงหน้าของพรานยงนั่นเองทิดยอดรีบวิ่งมาดูพ่อก่อนจะรีบประคองร่างของพ่อนั้นกลับเข้าหมู่บ้าน หลังรักษาตัวจนหายดีพรานยงก็ไม่สามารถที่จะเดินได้เหมือนปกติและต้องใช้ไม้เท้าไปตลอดชีวิตไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปล่าสัตว์เหมือนอย่างเช่นเดิมอีก ในช่วงสมัยที่การตัดถนนผ่านเข้าไปในดงพญาไฟใหม่ๆนั้น ได้มีเรื่องเล่าต่อๆกันในหมู่ของชาวบ้านแถบนั้นว่า เคยมีชาวบ้านที่เป็นพรานห้าคนที่พากันเข้าไปตั้งที่พักเพื่อดักยิงสัตว์ป่า โดยได้ค้างแรมอยู่ในป่าถึงสามวันสามคืน เมื่อพากันได้เนื้อสัตว์มามากพอที่ต้องการแล้ว ก็จะพากันแบกหามเอาเนื้อพวกนั้นออกมาจากป่าซึ่งเนื้อสัตว์ที่ล่ามาได้ก็จะมีทั้งเนื้อย่างลมควันตากแห้งรวมอยู่ด้วยกัน จะทำแบบนั้นทุกครั้งที่เข้าป่า เพราะเป็นการง่ายต่อการเก็บรักษาเนื้อไว้ได้หลายวันจนกว่าจะนำมาขายได้ โดยทั้งห้าคนนั้นทำแบบนี้มาตลอด เพราะเป็นอาชีพหลักๆในสมัยนั้นก็คือล่าสัตว์ ไม่มีผืนนาผืนไร่ทำมาหากิน การเข้าไปล่าสัตว์ในป่าของชาวบ้านจะเข้าไปเพียงสัปดาห์ละครั้งเท่านั้น ซึ่งชาวบ้านหมู่บ้านอื่นๆก็จะทำแบบเดียวกันนั้น และจะไม่มีการเข้าไปล่าสัตว์เพียงลำพัง ไม่ใช่ว่าจะมีใครเข้าไปห่วงห้ามแต่ในผืนดงป่าพญาไฟนั้น ต่างก็รู้กันดีถึงกิตติศัพท์ของความอาถรรพ์ที่มีอยู่สารพัด เข้าป่าไปเพียงลำพังจะนำพาอันตรายมาให้ถึงชีวิต ไม่ใช่เป็นเรื่องที่บอกเล่าเพื่อขู่กันเล่นๆ แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วมากมายทั้งชาวบ้านและพรานล่าสัตว์ป่าที่เอาชีวิตไปทิ้งเสียมากมายในป่าแห่งนั้นตั้งแต่อดีตมาแล้ว การที่จะเข้าไปล่าสัตว์ต้องเข้าไปในป่าที่ลึกมาก ถึงจะได้สัตว์ใหญ่ๆอย่างที่ต้องการ โดยจะสังเกตได้จากเส้นทางถนนที่ตัดผ่านไปแล้วในปัจจุบัน ก็ยังมีสัตว์ใหญ่ๆข้ามไปข้ามมาอยู่ระหว่างป่าทั้งสองฝั่งกันอยู่เป็นประจำ และหลายจุดด้วยกัน ส่วนชาวบ้านที่เก็บหาผลหมากรากไม้หรือแม้แต่พืชป่าสมุนไพรเห็ดแมลงนกหนู รวมทั้งสัตว์เล็กๆตามริมชายป่านั้นก็อยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในผืนป่าลึกมากนัก เข้าไปล่าสัตว์เมื่อครั้งก่อนของชาวบ้านทั้งห้าคนนั้น ก็จะจัดเตรียมอาวุธเสบียงอาหารพากันเข้าไปอีกครั้ง แบกสัมภาระเดินเลี้ยวเข้าไปในป่าลึกที่เปลี่ยนจุดหมายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะวนเวียนกลับมาที่เก่า เพื่อตามสัตว์ที่พากันแตกตื่นในคราวก่อนที่ถูกล่านั้น พวกมันก็จะย้ายถิ่นฐานหาที่กินใหม่ไปเรื่อย แล้วก็จะวนกลับมาที่เก่าอีกเช่นเดิม จนกว่าจะถูกไล่และล่าหนีกลับมาหากินทางเดิมนั่นเอง ซึ่งก็วนเวียนอยู่แบบนี้ หรือไม่ก็หนีเข้าไปในป่าลึก หรือสัตว์กลุ่มใหม่ๆก็จะพากันออกมาหากินในแถบนั้นต่อ ทั้งหมดเดินกันตั้งแต่เช้ายันบ่ายโดยที่ไม่ได้พัก เพื่อให้ถึงที่หมายตามที่ตั้งใจกันไว้ จึงช่วยกันตั้งเต็นท์ที่พักจนเสร็จเรียบร้อยก็พากันนั่งกินข้าวปลาจนอิ่มหนำ ก็แบ่งหน้าที่กันตามที่เคยทำกันมาทั้งหาไม้หาฟืนมาเตรียมไว้พร้อมจัดแบ่งเวรยามกันพักผ่อนในยามค่ำคืนรุ่งเช้าก็พากันออกไปล่าสัตว์ที่ใช้บ่วงและกับดักตามที่จะทำได้เสร็จก็จะหาที่ดักยิงสัตว์ตามบริเวณรอบๆที่พักที่มีสัตว์ออกมาหากินอยู่แถบนั้นหลายชนิดได้สัตว์มาก็จะนำเอาสัตว์พวกนั้นมาชำแหละเอาเนื้อมาทำอาหารบ้างและก็จัดการทั้งย่างและลมควันเพื่อเก็บรักษาเนื้อไว้ ส่วนอื่นๆเครื่องในและกระดูกก็จะเอาไปทิ้ง เพื่อให้เป็นอาหารของสัตว์อื่นๆต่อไป บางอย่างเช่นเขี้ยวงาก็จะเก็บรวบรวมเอาไว้ ผ่านไปสามวันที่ชาวบ้านรวบรวมเนื้อสัตว์ได้ตามที่ต้องการแล้วก็ช่วยกันเก็บสัมภาระเตรียมจะเดินทางกลับเข้าหมู่บ้าน จู่ๆก็มีชายแปลกหน้าวิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากอีกฝั่งของป่าก่อนจะมาล้มฟุบหายใจฮืดฮาดฮืดฮาดแสดงอาการตื่นตกใจอย่างเห็นได้ชัดอยู่ใกล้ๆกับกลุ่มของชาวบ้าน เลยพากันตกใจรีบคว้าปืนขึ้นมามองหาว่าชายแปลกหน้านั้นหนีอะไรมาเพราะยังเห็นหอบอยู่จึงไม่มีใครถามไถ่อะไร แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรตามมาก็รอจนชายแปลกหน้านั้นหายเหนื่อยก็เอาน้ำเอาท่าให้กินจนเสร็จสรรพและชายคนนั้นก็บอกว่ามีเสือไล่หลังมาจึงได้วิ่งหนีสุดชีวิตจนมาเจอกับกลุ่มของชาวบ้านเข้า จากการสังเกตอาการหลบสายตากับเรื่องที่ไม่น่าจะมีใครกล้าเข้ามาเดินป่าเพียงลำพังได้ชาวบ้านทั้งห้าคนซึ่งก็เป็นพรานที่ไม่ใช่ว่าจะเป็นพรานที่โง่ แล้วก็โดนใครหลอกเอาได้ง่ายๆเพราะไม่มีทางที่จะถูกเสือไล่แล้ววิ่งหนีจนรอดมาได้แบบนี้แม้แต่คนเดียวไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือว่าพรานที่เก่งกาจแค่ไหนก็ตามแต่ก็ยังไม่รู้ว่าชายคนนี้เป็นอะไรกันแน่ล้วนแต่คิดกันไปมาว่าอาจจะเป็นพวกโจรป่าที่แกล้งเข้ามาดูลาดเลาเพื่อจะปล้นหรือไม่ ชาวบ้านห้าคนนั้นแค่สบตากันก็เข้าใจกันหมดแล้วเพราะร่วมงานกันมานานจนรู้ใจ ปล่อยชายแปลกหน้าคนนั้นนั่งพักกับชาวบ้านอีกคนอยู่ตรงที่พักที่จัดเตรียมเก็บสัมภาระเตรียมจะกลับเข้าหมู่บ้านกันอยู่แล้วแล้วก็แกล้งพากันแยกย้ายออกไปล่าเสือตามที่ชายคนนั้นบอกสังเกตว่าผู้มาเยือนจะแอบยืนยิ้มที่มุมปากอย่างพึงพอใจ ที่เห็นชาวบ้านทั้งสี่คนนั้นแยกย้ายกันออกไปในป่าหลังจากที่ชาวบ้านได้แยกย้ายกันออกไปจนลับตาไปไกลมากแล้วสักพักจู่ๆชายผู้มาเยือนกับลุกพรวดพราดกระโจนเข้าหมายจะขย้ำชาวบ้านที่อยู่ด้วยกันร่างที่พุ่งกระโจนเข้ามานั้นทำเอาชาวบ้านคนนั้นแทบช็อกที่คิดไว้ว่าอาจจะเป็นโจรป่าแต่กลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเพราะว่าร่างที่กระโจนเข้ามานั้นมันเป็นเสือโคร่งลายพาดกรมันเป็นเสือสมิง แต่ความที่เตรียมพร้อมกันอยู่แล้วยิงสวนออกไปทันทีหนึ่งนัด ปัง กระสุนพุ่งเข้าเต็มหน้าอกเสือสมิงนั่นแต่ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งร่างกายที่หิวกระหายได้คมเขี้ยวมันฝังเข้าที่ลำแขนกำมือไว้แน่นพร้อมกับกรงเล็บที่ฝังแน่นตามลำตัวของชาวบ้านรายนั้น ก่อนที่ความตายจะมาเยือนแค่เอื้อม ชาวบ้านทั้งสี่คนก็ย้อนกลับมาตามแผน ก็พากันระดมยิงปืนเสียงดังสนั่นลั่นป่าไปหมด กระสุนพุ่งเข้าที่ร่างของเสือสมิงนั่นหลายนัด ตามลำตัวบ้างที่หัวบ้างจนฟุบขาดใจตายคาร่างของชาวบ้านรายนั้นทันที ก่อนจะช่วยกันลากมันออกไปให้ห่าง โชคดีที่คมเขี้ยวและกรงเล็บไม่ทำให้เกิดบาดแผลฉกรรจ์อะไรมากมาย พอได้หาสมุนไพรที่อยู่ใกล้ๆมาปิดบรรเทาบาดแผลเอาไว้ ชาวบ้านทั้งหมดต่างก็ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าจะมาพบเจอเข้ากับเสือสมิงกลางวันแสกๆเช่นนี้ เพราะแต่แรกนั้นคิดว่าน่าจะเป็นโจรป่าเสียมากกว่า มันคงจะจ้องหาโอกาสที่จะเข้ามาลากชาวบ้านทั้งห้าคนนี้ไปกินมาหลายวันแล้ว ครั้งนี้คงจะอยากกินเหยื่อมากเลยใช้วิธีเข้าหาแบบอย่างที่เห็น หากว่าชาวบ้านทั้งห้าคนไม่วางแผนและแยกย้ายกันออกไปตามที่วางแผนกันไว้ คาดว่าเสือสมิงตัวนั้นคงจะไม่กล้าทำอะไรกับเหยื่อ เพราะชาวบ้านทุกคนต่างมีอาวุธครบมือ หากว่าใครจะเข้าไปล่าสัตว์ในป่าต้องเข้าไปกันหลายๆคน และต้องมีอาวุธครบมือ ไม่ว่ากับชาวบ้านหรือพรานกลุ่มนี้หรือพรานกลุ่มไหนๆก็ตาม